แน่นอนนี่คือฮุกภาษาไทยแบบจัดเต็มสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณที่สร้างอารมณ์น่าติดตามกระตุ้นความสงสัยและจบด้วย Call to Action ที่ทรงพลัง แผ่นป้ายบอกฉากคุเปิดคลิปเศร้า เขาเคยถูกหัวเราะเยาะว่าเป็นแค่เด็กขี้แพ้ในหมู่บ้านเล็กๆแต่ใครจะรู้ ว่าสายเลือดในร่างเขากำลังปลุกสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนแผ่นดินไทยมาเป็นร้อยปีสิ่งที่แม้แต่พ่อของเขายังเคยหนีมันมาแล้ว เมื่อพิมพ์พบกับจดหมายปริศนา ทุกอย่างที่เขาเชื่อเริ่มพังทลาย และคำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบกำลังจะเปิดทางสู่ความจริงอันดำมืด หมุดติดกระดาษหัวกลม Call to Action เมื่อเข้าสู่จุดเริ่มต้นของความลับเศร้า และเมื่อเงาดำพวกนั้นปรากฏตัวพร้อมพูดว่าเลือดของเจ้าคือคำตอบทุกอย่างเปลี่ยนไปทันที เปลวไฟถ้าอยากรู้ว่าแท้จริงแล้วสายเลือดแห่งแสงคืออะไร พิมพ์จะเปิดหรือผนึกสิ่งที่ซ่อนอยู่กันแน่ ต้องดูจนจบ หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมกดติดตามช่องของเราไว้ตอนนี้เลยเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับแบบนี้อีก และคอมเมนต์บอกเราคุณคิดว่าสิ่งที่ตื่นขึ้นมาคืออะไรกันแน่ ต้องการให้ปรับใช้กับเสียงพากย์หรือภาพประกอบในสไตล์ใดเพิ่มเติมไหม วันที่ฟ้าครึ้มเหนือหมู่บ้านกลางหุบเขาในเชียงราย เด็กหนุ่มชื่อพิมพ์ยืนอยู่ริมทุ่งนา มือเขายังสั่นจากเสียงหัวเราะของเด็กคนอื่นที่เพิ่งเดินผ่านไป อ่อนแอเหมือนผู้หญิงเสียงนั้นยังดังสะท้อนอยู่ในหัว แต่พิมพ์ไม่ได้ร้องไห้เขายิ้ม ยิ้มแบบที่ไม่มีใครเข้าใจ แม่ของพิมพ์ต้มข้าวต้มในหม้อดินเก่า ลูกใครจะพูดยังไงก็ช่างอย่าลืมว่าหัวใจเราน่ะแข็งแรงที่สุด คืนนั้นพิมพ์แอบออกจากบ้าน วิ่งขึ้นเขาฝึกฝนคนเดียวใต้แสงจันทร์ เสียงลมหายใจเสียงหัวใจเต้นแรง คือเพื่อนแท้เพียงหนึ่งเดียว หมู่บ้านจัดงานวิ่งประจำปี รางวัลไม่ใช่แค่เหรียญทองแต่คือการยอมรับ คนทั้งหมู่บ้านจะได้เห็นว่า พิมพ์ไม่ใช่แค่เด็กที่ถูกรังแก วันแข่งขันทุกสายตาจับจ้อง เด็กชายร่างผอมคนที่ไม่มีใครคิดว่าจะไปถึงเส้นชัย เสียงปืนเริ่มต้นดังขึ้น พิมพ์วิ่งไม่ใช่เพื่อแข่งกับใคร แต่เพื่อแข่งกับคำดูถูกทุกคำที่เคยได้ยิน เหงื่อไหลเป็นสาย ขาแทบขาดใจ แต่หัวใจยังคงวิ่งต่อไป ฝนเริ่มตก ดินลื่น นักวิ่งหลายคนล้ม แต่พิมพ์ยังวิ่ง แม้เสื้อจะเปียกปอน แม้จะล้มลงและเลือดไหลจากเข่า แต่เขายังลุกขึ้นยังไม่ยอมแพ้ ผู้คนเริ่มมอง เริ่มตะโกนชื่อของเขา พิมพ์พิมพ์ เสียงเหล่านั้นไม่ใช่เสียงหัวเราะอีกต่อไป เหลือเพียงเนินสุดท้าย เส้นชัยอยู่แค่ตรงหน้า แต่มีบางอย่างรออยู่ตรงนั้น บางอย่างที่พิมพ์ไม่เคยรู้มาก่อน ตรงเส้นชัยชายชราในชุดลายไทยยืนอยู่ เขาคือครูประเวศอดีตนักวิ่งทีมชาติ ไม่มีใครรู้ว่าเขามาดูการแข่งขันในปีนี้ พิมพ์ชะงัก หัวใจยังเต้นแรง แต่สายตาของครูประเวศจ้องมาที่เขาอย่างแน่วแน่ พิมพ์กัดฟันวิ่งต่อ ฝ่าดินฝ่าฝน เสียงฝีเท้าดังก้องอยู่ในใจเขาเอง เส้นชัยอยู่ตรงหน้า แต่ภาพเบลอขาเริ่มอ่อน ลมหายใจติดขัด อย่ายอมแพ้ลูกแม่ไม่เคยแพ้ เสียงแม่ลอยมาในหัวเหมือนลมที่พัดผ่านใบไม้ในท้องนา พิมพ์กัดริมฝีปาก ฝืนทุกอาการเจ็บ แล้วพุ่งตัวผ่านเส้นชัย เสียงเฮดังลั่นทั้งลานวิ่ง แต่แทนที่เขาจะดีใจ เขาทรุดลงกับพื้น น้ำฝนผสมกับน้ำตาไม่รู้ว่าอะไรไหลจากใบหน้าเขากันแน่ ครูประเวศเดินเข้ามา ยื่นมือออกมา มือที่ผ่านประสบการณ์ความเจ็บและชัยชนะมากมายในอดีต หนูไม่ได้ชนะการแข่งขันหรอกเขาพูดช้าๆแต่หนูชนะใจตัวเองได้ตั้งแต่ก้าวแรกที่เริ่มวิ่งแล้ว พิมพ์เงยหน้ามองเขา ถามด้วยเสียงแผ่วเบา แล้วคนที่แข็งแรงจริงๆคือยังไงครับครู ครูประเวศยิ้ม ดึงผ้าขาวม้าขึ้นมาซับหน้าพิมพ์ แล้วชี้ไปยังคนดูที่ตะโกนชื่อเขา บางคนเคยหัวเราะเยาะเขาเมื่อวานนี้เอง คนที่แข็งแรงที่สุดคือคนที่ล้มแล้วลุกขึ้น แล้วให้อภัยได้ พิมพ์เงียบ ฝนยังตก แต่ในหัวใจเขาเริ่มมีแสงบางอย่างลอยขึ้นมา แสงที่ไม่ใช่ชัยชนะ ไม่ใช่เหรียญทอง แต่คือคำตอบของบางสิ่ง ในค่ำคืนนั้น ในโรงเรียนเล็กๆข้างลานวัด มีชื่อของพิมพ์เขียนอยู่บนกระดานดำ และใต้ชื่อเขามีประโยคหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆของครูประเวศว่า เด็กที่เคยถูกเรียกว่าอ่อนแอแต่เขาวิ่งแซงพวกเราทุกคน ทว่าเย็นวันถัดมา มีจดหมายลึกลับฉบับหนึ่งวางหน้าบ้านพิมพ์ ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงแผ่นกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่ง ที่เขียนด้วยหมึกสีจางว่า เธอพร้อมหรือยังสำหรับบททดสอบต่อไป มือพิมพ์สั่นเล็กน้อยขณะเปิดจดหมาย ลมพัดผ่านเบาๆทำให้กลิ่นหมึกเก่าลอยขึ้นมา ภายในจดหมายไม่มีคำอธิบาย มีแค่แผนที่วาดด้วยมือ เส้นทางลากจากหมู่บ้านเล็กๆของเขา ไปยังป่าทึบทางทิศตะวันตก แม่เดินออกมาหน้าบ้าน เห็นลูกชายถือแผ่นกระดาษที่เปียกฝน เกิดอะไรขึ้นลูก พิมพ์เงียบ เขายื่นแผนที่ให้แม่ หญิงชราจ้องอยู่นาน ก่อนจะถอนหายใจเบา หาหะ และพูดประโยคที่พิมไม่เคยคิดว่าแม่จะพูด ถึงเวลาที่ลูกต้องไปไปหาคำตอบที่พ่อเคยตาหา พิมชะงัก พ่อเหรอครับพ่อที่หายไปตอนผมยังเด็ก แม่พยักหน้า แววตาเธอมีความกลัวและความหวัง จดหมายนั้นพ่อเคยได้รับเมื่อยี่สิบปีก่อน แล้วเขาก็จากเราไปโดยไม่หันกลับมา ใจพิมพ์เต้นแรงยิ่งกว่าตอนวิ่งแข่ง เขารู้ว่าเส้นทางในแผนที่ไม่ใช่แค่การผจญภัยธรรมดา มันคือคำเชิญจากอดีต จากใครบางคนที่ยังรอเขาอยู่ในเงามืดของป่า เช้าวันรุ่งขึ้น พิมพ์สะพายเป้ใบเก่าเดินลัดเลาะออกจากหมู่บ้าน เสียงไก่ขันและกลิ่นข้าวสุกลอยตามลม แต่หัวใจของเขาอยู่ไกลออกไปแล้ว เส้นทางเริ่มชัน หญ้าขึ้นสูงจนบดบังเท้า เสียงจิ้งหรีดร้องระงม และระหว่างทางพิมพ์เจอศาลไม้เก่า หาหะ ตั้งอยู่ใต้ต้นโพ ภายในศาลมีรูปถ่ายเก่าใบหนึ่ง ชายคนหนึ่งยืนยิ้มใส่เสื้อเชิ้ตขาด หาหะ แต่สิ่งที่ทำให้พิมพ์สะดุดคือในตาในรูป มันคือตาของเขาเอง ข้างรูปถ่ายมีข้อความสั้นๆแกะสลักบนไม้ไผ่ บางครั้งผู้ที่ถูกเรียกว่าอ่อนแอ คือตัวหมากที่สำคัญที่สุดบนกระดาน เสียงบางอย่างดังมาจากหลังศาล เสียงฝีเท้า เสียงที่ไม่ใช่สัตว์ในป่า พิมพ์หันกลับไปอย่างช้า หาหะ มือกำแน่น ลมหายใจสะดุด และที่ตรงนั้นใต้เงาไม้ ใครบางคนกำลังยืนอยู่เงียบ หาหะ สวมหมวกใบลาน แต่รอยยิ้มพิมพ์เคยเห็นในกระจกทุกวัน พิมพ์ยืนนิ่ง หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองสงคราม เขาพยายามเพ่งมองผ่านม่านฝนบาง หาหะ คนตรงหน้าสวมเสื้อผ้าสีซีด แต่แววตานั้นไม่ต่างจากตัวเขาเองเลย พ่อ พิมพ์พูดออกมาแผ่วเบา ชายคนนั้นยิ้ม สายตาเต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลา แววตาทั้งอ่อนโยนและเศร้า ลูกโตแล้วสินะ เสียงเขาสั่น เสียงที่พิมพ์ไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก พิมพ์ขยับเท้าเข้าใกล้ พ่อหายไปทำไม พ่อรู้ไหมว่าแม่ร้องให้ทุกคืน ชายคนนั้นถอนหายใจ นั่งลงข้างศาลไม้ วางหมวกใบลานลงบนตัก พ่อไม่เคยอยากจากพวกเจ้าไป แต่มีบางอย่างที่พ่อยังตอบไม่ได้ เสียงฝนหยุดตกกระทันหัน ท่ามกลางความเงียบของป่า พิมพ์นั่งลงข้างๆชายที่เขาเรียกว่าพ่อ ใจหนึ่งยังเต็มไปด้วยคำถาม แต่สายตากลับมีบางอย่างที่กำลังเข้าใจ แล้วจดหมายนั้นใครส่งมา ชายคนนั้นไม่ตอบทันที เขาล้วงกระเป๋าเสื้อ หยิบซองจดหมายที่เก่าจนขอบขาด และยื่นให้พิมพ์ อ่านเองเถอะลูกแล้วเจ้าจะรู้ว่าพ่อไม่ได้หายไปเพราะหนี แต่เพราะพ่อเองก็ถูกเรียกว่าคนอ่อนแอเช่นกัน พิมพ์รับจดหมายมา มือยังสั่นเล็กน้อย เมื่อเปิดออก ข้างในมีเพียงประโยคเดียว เขียนด้วยลายมือคมกริบ มีบางอย่างในสายเลือดของเจ้า บางอย่างที่โลกภายนอกยังไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริง ข้างล่างประโยคนั้น มีสัญลักษณ์ประหลาด คล้ายตัวอักษรโบราณที่พิมพ์ไม่เคยเห็นมาก่อน และทันใดนั้นเอง เสียงแตกเปรี้ยดังจากทิศเหนือ เหมือนกิ่งไม้หัก แต่ไม่ใช่ลม และไม่ใช่สัตว์ ชายตรงหน้าเงยหน้าทันที แววตาเปลี่ยนจากสงบเป็นระวัง พวกมันมาแล้วเขาพูดช้า หาหะ พิมพ์ขมวดคิ้ว พวกอะไรครับ ชายคนนั้นลุกขึ้นยืน มองลึกเข้าไปในป่า พวกที่ไม่ต้องการให้เจ้ารู้ความจริง พิมพ์ลุกตามทันที หัวใจเขาเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เร็วเกินกว่าจะเป็นชาวบ้าน เร็วเกินกว่าจะเป็นสัตว์ป่า ชายคนนั้นพ่อของเขายื่นมีดปลายแหลมด้ามไม้สลักให้ เก็บไว้นะนี่ไม่ใช่แค่มีดมันคือกุญแจ กุญแจกุญแจของอะไรครับ พ่อไม่ตอบ เขาจ้องมองพิมพ์ด้วยสายตาแน่วแน่ เหมือนจะสื่อสารบางอย่างโดยไม่ต้องพูด เสียงนั้นมาใกล้จนหายใจได้ยิน เงาดำสามเงาพุ่งออกจากแนวไม้ สวมเสื้อคลุมสีดำคล้ายผ้าพื้นเมือง แต่มีลวดลายที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเคยเห็นมาก่อน หน้ากากที่พวกเขาสวม เป็นหน้ากากไม้แกะลายคล้ายสัตว์ ใบหน้าของงู ฟันของเสือ ตาของมนุษย์ คืนมันมา เสียงหนึ่งในนั้นพูดขึ้นช้าและเย็นเฉียบ เลือดของมัน เป็นของเรา พิมพ์ถอยหลัง กำมีดแน่นจนมือสั่น พวกคุณเป็นใครผมไม่เข้าใจอะไรเลย พ่อของเขาก้าวไปข้างหน้า ยืนกั้นระหว่างพิมพ์กับเงาดำเหล่านั้น เจ้าจะไม่แตะต้องเขาจนกว่าเขาจะรู้ทุกอย่าง งั้นเจ้าก็ต้องตายก่อน ทันใดนั้นร่างในหน้ากากพุ่งเข้าใส่พ่อของพิมพ์ เสียงกระทบกันของโลหะดังขึ้นกลางป่า ดาบพุ่งเข้าใส่ พ่อของเขารับไว้ด้วยมือเปล่า พิมพ์ตะโกน แต่ร่างของพ่อเขายังยืนมั่น พิมพ์หนีไป พิมพ์ลังเล แต่ขาเขากลับไม่ยอมขยับ หัวใจเขาต่อต้าน เขาไม่ใช่เด็กที่ยอมถอยอีกแล้ว เสียงหนึ่งในนั้นแค่นหัวเราะ ก็เหมือนพ่อของเจ้าสมัยก่อนหัวดื้อจนเกือบทำลายทั้งสมดุล พิมพ์ตะโกนกลับ สมดุลอะไรคุณกำลังพูดถึงอะไร ร่างนั้นหยุด หน้ากากของมันหันมาช้า หาหะ แล้วพูดด้วยเสียงต่ำที่เหมือนสะท้อนมาจากใต้ดิน เลือดของเจ้าคือคำตอบ เพราะเจ้าไม่ใช่แค่ลูกชาวบ้านธรรมดา แต่เป็นผู้ถือสายเลือดแห่งแสง ที่เราตามหามานานแสนนาน พิมพ์ยืนตัวแข็ง ลมหายใจติดขัด คำว่าสายเลือดแห่งแสงก้องอยู่ในหัว เขาไม่เข้าใจ แต่หัวใจเขาสั่นสะเทือน เหมือนบางอย่างในร่างกายตื่นขึ้น เจ้ารู้สึกแล้วใช่ไหม เสียงของร่างในหน้ากากยังดังต่อ มันอยู่ในกระดูก ในหัวใจและในดวงตาของเจ้า พิมมองมือตัวเอง เส้นเลือดบางเส้นเรืองแสงสีทองจาง หาหะ เขากระพริบตาคิดว่าคงเป็นแค่ภาพลวง แต่แสงนั้นยังอยู่ สว่างขึ้น เมื่อเขาเริ่มโกรธ ถ้าผมไม่ให้เลือดผมล่ะ พวกคุณจะทำอะไร หน้ากากรูปเสือยิ้มเย็น เราจะเอามัน ไม่ว่าเจ้าจะเต็มใจหรือไม่ พ่อของพิมพ์หันมามองลูกชาย อย่าให้มันได้เลือดเจ้าเด็ดขาด มันจะเปิดผนึกบางอย่างที่ไม่ควรถูกปลุกอีกครั้ง พิมพ์ตะโกน บอกผมเถอะ ผมคืออะไร ทำไมผมถึงมีสายเลือดนี้ พ่อเขาสูดลมหายใจ เสียงดาบกระทบกันยังคงดังก้อง แต่เขากลับพูดเบา หาหะ เพราะแม่เจ้าไม่ใช่คนธรรมดา โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่ง เสียงฝนกลิ่นดินเสียงจิ้งหรีดเงียบไปหมด แม่ พิมพ์กระซิบ แม่ของผมคือใคร ร่างในหน้ากากกลับเป็นฝ่ายผู้แทน แม่ของเจ้าคือธิดาแห่งคีรัน ผู้อพยพจากเมืองที่ซ่อนอยู่ใต้เทือกเขาทางเหนือ เธอคือหนึ่งในผู้ที่พวกเราเคยล่าแต่หนีไปได้ พิมพ์สั่นทั้งร่าง ในหัวเต็มไปด้วยภาพกระจัดกระจาย ใบหน้าแม่ยิ้มให้เขา มืออุ่นๆที่เคยลูบหัว ตอนเด็กเขามักเห็นแม่ยืนมองภูเขาทางเหนือ ราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง และเจ้าคือผลรวมของทุกสิ่งที่เราหวาดกลัว หน้ากากรูปงูก้าวออกมา เลือดแห่งแสง และเงาในคราวเดียวกัน เสียงฟ้าผ่าดังลั่น ท้องฟ้ามืดสนิท และทันใดนั้นเอง ใต้ฝ่าเท้าของพิมพ์ พื้นดินสั่นสะเทือนเบา หาหะ ราวกับบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหลนานนับศตวรรษ พิมพ์ก้มลงมองพื้น เศษใบไม้สั่นไหว ดินแตกร้าวเป็นเส้นเล็ก หาหะ ราวกับลมหายใจของสิ่งมีชีวิตใต้ดินกำลังไล่ผ่านใต้ฝ่าเท้าของเขา เสียงต่ำลึกไม่ใช่จากใครสักคน แต่เป็นเสียงของแผ่นดิน ของภูเขา ของบางสิ่งที่หลับอยู่ภายใต้ผืนแผ่นดินไทยมานานนัก มันเริ่มตื่นแล้ว พ่อของเขากระซิบ เพราะเลือดเจ้าปลุกมันขึ้นมา หน้ากากทั้งสามเริ่มถอยหลัง สีหน้าเปลี่ยนไปจากความมั่นใจเป็นความตระหนก เร็วเกินไป มันยังไม่ถึงเวลา ร่างหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงสั่นกลัว พิมยืนตัวตรง แสงทองในร่างเขาเริ่มสว่างขึ้นทุกวินาที แสงที่ไม่ใช่เปลวเพลิง แต่คือแสงของความจริง ของสายเลือดที่ถูกปิดบังมาเกือบชั่วอายุคน เขาหันไปมองพ่อ ผมต้องทำยังไงถึงจะหยุดมัน พ่อไม่ตอบทันที แต่คุกเข่าลง วางมือแนบพื้นดิน ราวกับฟังเสียงของโลก เจ้าต้องไปยังศาลเจ้าที่หลับใต้ผาหลบเงา ที่นั่นเจ้าจะพบคำตอบ หรือไม่ก็อาจไม่มีวันกลับมาอีกเลย พิมพยักหน้า แม้จะสับสนแต่หัวใจเขาชัดเจน ไม่ใช่แค่เพื่อแม่ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเขา แต่เพื่อหยุดบางอย่างที่โลกไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่ ทันใดนั้น เงาดำพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ราวกับรู้ว่าไม่มีเวลามากพออีกแล้ว พ่อของเขาพุ่งเข้าไปรับการโจมตี เสียงดาบปะทะดังลั่น แต่ครั้งนี้พิมไม่ถอย เขายกมีดไม้สลักขึ้น และจากกลางอากาศ สัญลักษณ์โบราณในจดหมายเริ่มลอยออกมาจากใบมีด หมุนวนรอบตัวเขา ก่อนจะกลายเป็นแสงเจิดจ้า ร่างในหน้ากากร้องอย่างตกใจ ไม่ เจ้าใช้มันได้แล้วงั้นหรือ ที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในใจเขา เสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจน ไม่ใช่ของพ่อ ไม่ใช่ของแม่ ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่มาจากในเลือดของเขาเอง เลือกจะเปิดหรือจะผนึก เสียงนั้น ดังอยู่ในหัวของพิมพ์ เหมือนลมที่พัดผ่านผืนป่าเก่าแก่ เหมือนเสียงของบรรพบุรุษที่ไม่เคยหลับไหล เลือกจะเปิดหรือจะผนึก มือของพิมพ์กำมีดแน่น แสงจากสัญลักษณ์ล้อมรอบเขายิ่งทวีความรุนแรง ต้นไม้รอบตัวไหวแรงทั้งที่ไร้ลม พื้นใต้ฝ่าเท้าเริ่มเปล่งแสงออกมาเป็นวงกลมโบราณ เหมือนกับศาลเจ้าถูกวาดขึ้นใหม่บนผืนแผ่นดิน พ่อเขาตะโกน อย่าเพิ่งเลือกตอนนี้พิมพ์จะต้องเข้าใจมันก่อน แต่เสียงเลือดในตัวเขาดังยิ่งกว่าเสียงพ่อ ยิ่งกว่าเสียงของศัตรู เสียงภายในใจที่ถามคำถามเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก เปิดหรือผนึก พิมพ์สูดลมหายใจ มองเงาดำทั้งสามที่ถอยห่าง เห็นความกลัวในแววตาของพวกมัน ครั้งแรกพวกเขาไม่ใช่นักล่า แต่คือผู้ที่หนีจากสิ่งที่พิมพ์เองยังไม่เข้าใจ เขาก้าวไปข้างหน้า แสงใต้เท้าเคลื่อนตาม เสียงดินแตกร้าวดังก้อง แล้วจู่ๆใต้พื้นดิน บางอย่างเริ่มเคลื่อนไหว พิมพ์หยุดทันที ภาพบางอย่างแล่นเข้าสู่หัว ไม่ใช่ภาพในอดีตของเขา แต่เป็นภาพ จากเลือดของแม่ ผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่บนหน้าผา ถือมีดเล่มเดียวกัน และตรงหน้าของเธอ คือประตูหินที่มีสัญลักษณ์เดียวกับใบมีด เสียงของเธอดังขึ้นในหัวของพิมพ์ หากเจ้าคิดว่าโลกพร้อมก็เปิดมัน แต่หากยังไม่พร้อมก็จงเป็นผู้ผนึกที่โลกนี้ต้องการ พิมพ์สะดุ้ง ภาพหายไป แต่หัวใจของเขาเต้นด้วยจังหวะใหม่ หนักแน่นกว่าเดิม เขาหันไปมองพ่อ มองป่า มองท้องฟ้าสีครามที่เริ่มเปิด แล้วเขาพูดออกมาชัดถ้อยชัดคำ ผมจะไม่เลือกจนกว่าผมจะเห็นด้วยตาตัวเองว่าอะไรอยู่ข้างใน เงาดำในหน้ากากก้าวขึ้นหน้า ถ้าเจ้าคิดจะไปที่นั่นเจ้าจะต้องผ่านพรมแดนแห่งจิต ไม่มีดาบไม่มีเวทไม่มีแสง มีแค่ใจของเจ้าเท่านั้น พิมพยักหน้า เก็บมีดเข้าปลอก งั้นพาผมไป และในเสี้ยววินาทีนั้น พื้นดินใต้เท้าพิมพ์ก็แยกออก พาเขาดิ่งลงสู่ความมืดที่ลึก ลึกยิ่งกว่าป่า ลึกยิ่งกว่าความกลัว ลึกพอ ที่แม้เสียงของหัวใจก็เบาลง ทว่าบางสิ่งกำลังรออยู่ข้างล่างนั้น บางสิ่งที่รู้จักชื่อเขาตั้งแต่ก่อนเขาจะลืมตาดูโลก พิมพ์ตกลงมาอย่างช้า หาหะ ไม่ใช่การตกแบบร่วงหล่น แต่เหมือนถูกพาไหลลึกลงไปในมวลอากาศที่หนาแน่น รอบตัวคือความมืดสนิท แต่กลับไม่รู้สึกน่ากลัว มันเหมือนอ้อมกอดของบางสิ่งโบราณ บางสิ่งที่มีชีวิตแต่ไม่มีรูปร่าง แล้วแสงจางๆค่อยๆ ปรากฏ เป็นแสงจากดวงตา นับร้อย ลอยอยู่ในความมืดนั้น เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากรอบทิศ เจ้าไม่ใช่คนแรกที่มาที่นี่ แต่เจ้าอาจเป็นคนสุดท้าย พิมพ์หมุนตัวมองไปรอบ หาหะ ไม่มีทางออก ไม่มีทางขึ้น มีเพียงวงแหวนหินโบราณ ล้อมรอบด้วยสัญลักษณ์เหมือนที่เขาเคยเห็นบนใบมีด เขาก้าวเข้าไปกลางวงแหวน แสงจากตัวเขาเริ่มเรืองขึ้นอีกครั้ง เส้นเลือดใต้ผิวเปล่งประกายสีทองจาง หาหะ แล้วทันใดนั้น เงาหนึ่งลอยออกมาจากแสง รูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่ไม่มีหน้าไม่มีตาไม่มีเสียง มีเพียงความรู้สึก ความรู้สึกเหมือนมองเข้าไปในตัวเอง นี่คือพรมแดนแห่งจิตใช่ไหมพิมพ์พึมพำ เงานั้นพยักหน้า จากนั้นมันเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นเด็กชายคนหนึ่ง ผอมแห้ง ยืนอยู่คนเดียวใต้ต้นมะขามในทุ่งนาหลังโรงเรียน เด็กที่ถูกหัวเราะเยาะ ถูกไล่ถูกผลัก เด็กที่พยายามกลั้นน้ำตาแต่สุดท้ายก็ร้องไห้คนเดียวทุกวัน พิมมองภาพตรงหน้า หัวใจเขาสั่น นั่นคือเขาเองในวันที่เขาอ่อนแอที่สุด เงานั้นพูดขึ้น เจ้าจะไม่ผ่านพรมแดนนี้ หากเจ้ายังไม่กล้ายอมรับเงาในหัวใจตัวเอง พิมพ์ก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ มองเด็กคนนั้น เด็กที่เป็นเขา เด็กที่เจ็บแต่ไม่เคยหยุดฝัน ฉันขอโทษ พิมพ์พูดเบา หาหะ ฉันเคยเกลียดเธอฉันเคยอยากลืมเธอ แต่ถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่ยืนอยู่ตรงนี้ เด็กชายเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหล แต่ครั้งนี้เขายิ้ม ทันใดนั้น แสงจากพื้นวงแหวนสว่างจ้า เสียงแตกของหิน เหมือนบางสิ่งเปิดออกช้า หาหะ และตรงกลางวงแหวน ประตูหินโบราณค่อยๆผุดขึ้นจากพื้น มีสัญลักษณ์ที่เรืองแสง ตรงกลางคือรูปมือสองข้างประสานกัน ข้างล่างมีคำจารึกภาษาเก่าที่พิมพ์อ่านไม่ออก แต่กลับเข้าใจมันโดยไม่ต้องแปล ทางแห่งผู้ถือเลือดเปิดด้วยหัวใจที่ให้อภัยเงา เสียงหัวใจพิมพ์เต้นช้าและหนัก มือของเขายื่นไปแตะบานหิน และบานประตูก็เริ่มเปิดออกช้า หาหะ เผยให้เห็นดินแดนที่ไม่มีแสง ไม่มีเงา มีเพียงม่านหมอกและเสียงกระซิบ เสียงที่พูดว่า เจ้ามาช้าไป พิมพ์ชะงัก หัวใจเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ คำว่าเจ้ามาช้าไปก้องอยู่ในหมอกเบื้องหน้า เขาก้าวเข้าไปช้า หาหะ มือยังแตะปลอกมีดไม้สลักแน่น ภายในถ้ำโบราณที่ประตูหินเปิดออก ทุกอย่างเงียบสงัด ไม่มีแสง ไม่มีร่องรอยของชีวิต แต่ตรงกลางห้อง มีรูปปั้นหินหนึ่งตั้งอยู่ หญิงสาวในชุดพื้นเมืองล้านนา ผมหยักยาว ใบหน้าสงบนิ่ง มือเธอวางบนหัวใจตัวเอง และดวงตาแม้เป็นหิน กลับมีน้ำตาไหลออกมาเป็นสายเล็ก หาหะ พิมพ์เดินเข้าไปใกล้ และเขาเห็นบางอย่าง จารึกบนฐานรูปปั้น เขาเอื้อมมือปัดฝุ่นออก แก่ผู้เป็นสายเลือดแห่งแสง เมื่อเจ้ามาถึงที่นี่ข้าอาจไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แต่ความจริงจะยังรอเจ้าอยู่ในใจของเจ้าเอง พิมพ์นิ่งไปครู่หนึ่ง แสงจากตัวเขาค่อยๆจางลง เหมือนภารกิจหนึ่งได้สิ้นสุด และเสียงในหัวของเขาก็เงียบลงเช่นกัน เขาหยิบมีดสลัก และวางลงเบื้องหน้ารูปปั้น ก้มศีรษะลงช้า หาหะ ทั้งน้ำตาและรอยยิ้มอันแสนเงียบงัน ผมไม่ต้องการเปิดหรือผนึกอะไรอีกแล้ว ผมแค่อยากเข้าใจ และตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว เมื่อเขาก้าวออกจากถ้ำ หมอกเริ่มจาง แสงแดดอ่อนๆลอดเข้ามา และทางเดินหินปรากฏขึ้นทีละก้าวใต้ฝ่าเท้า พ่อของเขารออยู่ที่ปลายทาง พร้อมรอยยิ้มและน้ำตาในดวงตา เจ้าเห็นแล้วใช่ไหม พิมพยักหน้า ไม่พูดอะไร เพียงแหงนหน้ามองฟ้า แดดแรกของฤดูใหม่ อบอุ่นไม่ใช่แค่ผิว แต่ลึกถึงใจ และเสียงสุดท้ายในสายลม คือเสียงของแม่ที่ยังคงอยู่ในทุกสายเลือดของเขา ลูกไม่ได้เกิดมาเพื่อหนีเงา แต่เพื่อเป็นแสงในเงานั้นเอง